ก้มๆ เงยๆ เขาหาอะไรกันเนี่ย นี่ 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 เห็นไหมนี่ เนี่ย โชว์หน่อย
มะกอก
นี่ นี่ฮะ ก้มหาตัวนี้
มะกอกซ้ำๆ เลยนี่นะ
ตำราหามะกอกนา ไปใส่ส้มตำ นี่
หอมนะ เนี่ย
เก็บมะกอกมาทำน้ำจิ้ม กินหมูย่าง อยู่ทุ่งนา ทำน้ำจิ้มเลยมะกอก เหมาะ สุกแล้ว คือไหม
แซ่บอีหลีครับ
อื้อหือ ไหนแนวแก้ แนวแก้นี่ แนวแก้นี่
แนวแก้อยู่
แล้ว สั่น สั่น สั่น
จังซี่มันต้องถอน
ยังไม่มาต้องถอน
โอ้ สุดยอด